ยังยังยังไม่กินไม่กินตอนนี้
อืม
ฟิลฟิล
นี่คืออาการหยุดหยุดตกปลาไปนานแล้วเหมือนกันนะ สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ร้าน สเลเยอร์ฟิชชิ่ง ครับผม หนีโควิดมาที่ร้านนะครับผม ก็ไม่ได้ตกปลามาประมาณ หนึ่ง เดือนเต็มๆนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาครับ ตอนนี้ก็ผ่านยี่สิบเอ็ดเมษามาแล้วเรียบร้อยนะครับ
โอนกัน
พอดีวันนี้มาแล้วเห็นเก้าอี้นะครับ เป็นเก้าอี้นั่งชิงหลิวเนาะ ถ้าใครที่เป็นสายตกชิงหลิวก็จะรู้อยู่นะครับ โอเค เสียงมันอาจจะไม่ชัดนะครับ ขออนุญาตถอดนะครับ ถอดแมสแล้วกันนะครับผม หายใจไม่ทันนะ <laughs> พอดีจัดราคาโปรโมชั่นเลยนะครับผม แต่ว่าราคาตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับผม นะ ถือว่าลองเทียบดูเอาเองนะครับ จากร้านอื่นนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ราคา นะ เป็นชุดนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะบอกว่าในชุดนะครับ ที่เราเห็นตอนนี้มันจะประกอบด้วยออปชั่นเสริมนะครับ จะเป็นอุปกรณ์ที่ขายแยกด้วยนะครับ แล้วก็ในชุดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันนะครับผม อ่ะ ตัวนี้คัน ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ คัน ราคาค่าส่งทางร้าน สเลเยอร์ จะส่งเป็นแฟลชนะครับ ค่าส่งก็บวกเพิ่มแค่ สองร้อย บาทนะครับผม ส่งถึงบ้านเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นแบบโอนก่อนใช่ไหมครับ โอนก่อนเนาะ
นะครับโอนไม่มีปลายทาง
อ่า ไม่มีเก็บปลายทางเพราะว่าเน้นแบบจ่ายมาเพราะว่าร้านเขาอยู่กับที่นะครับ เขาไม่หนีไปไหนแน่นอนนะครับ เพียงแต่ว่าคุณจ่ายมานะครับ เดี๋ยวทางเราส่งไปให้นะครับผม วัสดุนะครับ วัสดุด้านข้างนะครับ ตัวนี้ นะ ตัวนี้ด้านข้างตัวนี้จะเป็นสแตนเลสนะครับผม สแตนเลส อันนี้ก็สแตนเลสนะครับ ส่วนองค์องค์ประกอบอื่นๆนะครับ เช่นที่เสียบเรานะครับ ที่เสียบเราที่จับยึดเราที่จับสวิงก็ตามนะครับ ประกอบจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีกลไกในการยึดต่างๆนะครับ ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ขึ้นสนิมนะครับ อุปกรณ์ ส่วนใหญ่ทุกชิ้นจะไม่ขึ้นสนิมนะครับผม นะส่วน option เสริมเดี๋ยวจะบอกรายละเอียดอีกทีนะครับว่าราคาเท่าไหร่บ้างนะครับทีนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับกระเป๋าครับ ตัวนี้ก็คือ เก้าอี้นะครับที่พับอยู่ในกระเป๋านะครับน้ำหนักเดี๋ยวผมขึ้นให้อีกทีนะครับเดี๋ยวเราชั่งอีกทีครับสะพายนะครับ นี่ครับสะพาย สะพายไปออกหมายส่วนใหญ่ถ้าขับรถยนต์ก็เอาไว้ท้ายกระบะอะไรเงี้ยครับอยู่ในรถเก๋งอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกหมายก็อาจจะต้องสะพายนะครับ ก็จะประมาณนี้ ไม่หนักนะครับไม่หนัก นอกจากคุณจะใส่เป็นพวก กล่องอุปกรณ์ชิงหลิวอะไรไปเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวมาดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะแต่เซตนี้ก็คือเป็นเซตที่ประกอบกับ option แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มว่า option มีอะไรบ้างแล้วก็ค่าตัวมันเท่าไหร่นะครับผมมันจะมีที่พักเท้านะครับที่พักแขนนะ แล้วก็ที่วางขวดน้ำนะครับผม เสียบน้ำดื่มนั่นเองนะเดี๋ยวมาดูข้างในก่อนนะครับ ว่าในตัวกระเป๋าเก้าอี้ตัวนี้ในราคา ถือว่าถูกมากนะครับผมเป็นราคา ปลีกแล้วด้วยนะครับวัสดุเป็นสแตนเลสร่วมผสมอยู่กับอลูมิเนียมนะครับอ่านี่ของ มีอะไรบ้าง โอ้ อันนี้มาเป็นถุงครับอันนี้ยังไม่ได้แกะครับ อันนี้จะเป็นพวกขา นะครับตีนเขาเรียกตีน นี่ครับตีนด้านล่างเนี่ยนะครับแล้วก็มีที่ เสียบเรายึดเรานะครับที่เสียบร่มด้วยอยู่ข้างหลังนะครับผม ก็มี อ๋อเรานะครับตัวนี้ เราตัวนี้จะแถมให้ในชุดนะครับผมไม่ต้องซื้อแล้ว นะซื้อเก้าอี้ได้ที่วางคันเรียบร้อยเลยนะครับหนึ่งอันนะครับถ้าจะตกสองคันก็ซื้อเพิ่มอีกอันนึงนะอ่าอันนี้เป็น ที่พิงหลังพนักพิงนะครับเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ อันนี้เป็นกระเป๋า นะครับเอาไว้ข้างหลังครับ นะเอาไว้ข้างหลัง หรือจะไม่ใช้ก็เก็บไว้ในกระเป๋านะครับ มีถาดผสมเหยื่อไว้ให้นะครับ นี่ค่ะ ไอ้ที่ดังๆอยู่ก็จะเป็นอุปกรณ์ขายึดนะครับผม สุดท้าย นะครับชิ้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็คือเก้าอี้นั่นเอง นี่เลย นะครับ นี่เบานะเนี่ยครับสแตนเลสครับ อ่ากางแบบนี้ อ่าอันนี้คือกางให้ดูก่อนนะเพราะว่า จริงๆเรากางแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้คือแกะจาก กระเป๋าเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อ่านี่ เป็นผ้าเย็บย้ำนะครับ เย็บย้ำอย่างดีเลยนี่ครับ อันนี้บอกตามตรงก็คือที่พี่แอร์เคยใช้ก็คือพี่แอร์จะติด ในเรื่องของพุงนะครับ ก็อาจจะไม่เหมาะนะครับ แต่ว่าถ้าไซส์ผมหรือคุณเกมเองนะครับ ที่นั่งไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ก็จะเห็นก็พอไหวนะครับ น้ำหนักประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ เต็มที่ร้อย มันอยู่ที่ว่าเรามีพุงไม่มีพุงนะ ถ้าไม่มีพุงก็นั่งได้สบายๆนะครับ ส่วนขาก็ถ้ามัน ไม่ใช่ตลิ่งชันมากก็นั่งแล้วก็ทิ้งขาลงกับพื้นได้นะครับ อ่าทีนี้ตัวนี้รู้สึกว่า ทางร้านสเลเยอร์จะบอกว่ามันจะมีการอ่า
ใช่
safety ในเรื่องของ เวลา
เป็นพับเก้าอี้
อ่าเวลาเราจะพับเก้าอี้ครับผม รุ่นเนี้ย ปกติแล้วรุ่นอื่นๆผมไม่แน่ใจนะ ไม่เคยสัมผัสใกล้ชิดอะไรมากนะครับ เขาจะดึงประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
เขาจะดึงช่วงนี้กับตัวนี้นะครับ อันนี้จะดึงแล้วพับไม่ได้
ใช่มันกันแบบคนเดินชนเดินอะไรเงี้ยเราจะพับทันทีเลย
อ่าเดินชนเดินอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
เดินชนหรืออะไรเงี้ย มันจะมันจะไม่พับ มันจะไม่พับนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะพับทำยังไงนะครับ ก็คือวิธีการก็คือเขาจะดึงตรงนี้ครับ ดึงตรงตัวผ้าเนี่ย ไม่ได้ดึงแรงนะ แค่เนี่ยครับ เบาๆ เนี่ยยกเบาๆเองนะครับ ก็จะพับแล้วนะครับ กลาง กลางตัวนี้ก็ได้ กลางตรงผ้าก็ได้นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย โอเคครับผม อันนี้แกะในถุงนะครับผม ไอ้ถุงถุงแกงนี่มาอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
โอเค
โอเค <laughs> ก็ประหยัดนะครับผม บางบางๆดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอแกะใช้งานก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีก็ต้องทิ้งนะครับผม ตีน ตัวนี้จะเป็นสังกะสีนะครับ แต่ว่าก็คือชุบซิงค์มานะครับ เพราะว่าแม่เหล็กดูดติด แต่ว่าความหนาก็คือหนานะ หนาเลยใช้งาน นะครับ อย่างดีอย่างดีหนาแน่นอนนะครับ ขา ตรงตรงตีน ที่เหยียบกับพื้นถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะไปอ่าหยั่งกับพื้นที่เป็นแบบพื้นดินทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเป็นพื้นซีเมนต์หรือพื้นกระเบื้องอะไรแบบนี้ เขาก็จะมียางตัวนี้รองให้ นะครับ เป็นพลาสติกครับ ก็ใส่เพื่อ save ตัวฟันฉลาม นะครับ ฟันฉลามตัวนี้นะครับ เพื่อเอาไว้ใช้งานนานๆนะครับ แต่ถ้าไป อ่าไปอย่างไปยึดเกาะกับดินอ่ะมันไม่สึกหรอแล้ว แต่ว่าถ้ามาขูดอยู่กับพื้นที่เป็นซีเมนต์คอนกรีตอะไรเงี้ย มันอาจจะเสียหายได้นะครับ ก็เลยทำ พื้นตัวนี้แถมมาให้นะครับผม จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ แล้วแต่คุณว่าอยากใช้งานนานๆหรือเปล่านะครับผม อ่านี่ครับอุปกรณ์พวกนี้ สองตัวนี้หน้าตาเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ยึดเราเรานี่นะครับ ใส่เข้าไปก็จะหนีบนะครับ ตัวนี้ก็หนีบกับเก้าอี้ ปึ๊บ ตัวนี้ก็จะยึดเราอีกอันนึงเพื่อตกชิงหลิวอีกคันนึงก็ได้นะครับ หรือจะเอา อ่าที่เสียบกระชังใส่ปลานะครับ ถ้าน้ำอยู่ใกล้ๆนะครับ นะครับ ทิ้งกระชังขึ้นมานะครับ ก็เอามาหนีบได้นะครับ ท้ายนะครับ จะมีสองตัวนะครับ เอาไว้ยึด ร่มนะครับ เนี่ยร่มจะอยู่ข้างหลังนี่นะครับ เนี่ยใส่ข้างหลังนะครับ จะใส่ตัวเดียวก็ได้หรือใส่สองตัวก็ได้ แต่เขาแถมมาให้สองตัวนะครับผม ตามความเหมาะสมนะครับ ถ้าเรายึดสองตัวก็จะ ต้านลมได้ดีขึ้นนะครับผม อ่าหมดละหนึ่งในถุงนี้นะครับ กระเป๋าใบนี้นะครับ แถมมาให้นะครับ ก็ถ้า ไม่ได้เอาไปติดอยู่กับเก้าอี้ก็เอาไว้ใส่พวกนี้ก็น่าจะได้นะครับ น่าจะได้เหมือนกันใส่เข้าไป ใส่ได้ไหมลองดูได้ครับ พอดีเลย อ่านี่ครับใส่ด้วยใส่ได้ใส่ได้ อันนี้ได้นะครับอันนี้มาเป็นอย่างนี้เลย โอเค ครบนะครับผม อันนี้เรามาให้ดูเฉยๆนะครับว่า ในกระเป๋ามีอะไรบ้างนะครับผม วิธีการพับ นะครับดึงดึงทางนี้ไม่ขึ้นนะครับผม จะเป็นการยกซะมากกว่านะครับแต่เมื่อไหร่ที่เราดึงตรงเก้าอี้ตรงผ้าที่เรานั่งนะครับมันจะเป็นการพับ ทันทีครับผม เบาครับผม เบามากๆเลย ย้ำนะครับวัสดุนะครับ ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสนะครับผม แล้วก็จะมี เป็นอลูมิเนียมบ้างบางส่วนนะครับ อ่า โอเคนะครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดู option เสริมกันว่า เราสามารถซื้ออะไร เพิ่มได้บ้างนะครับแต่ว่าเบื้องต้นที่ผมมาแกะกระเป๋าในราคาเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ค่าส่ง บวกเพิ่มอีกสองร้อยบาทนะครับเป็นส่งแบบด่วนเลยนะครับ ทีนี้มาดู option นะครับ option เสริมนะครับจะมีที่พักเท้า ที่พักเท้านะครับ พับเก็บได้ตัวนี้ต้องซื้อเพิ่มนะครับผม ที่พักเท้ามาดู ที่พักเท้าจะเป็นสองด้านนะครับสองข้างนะเดี๋ยวถอดให้ดู เลยนะครับ นี่ครับขาจะเป็นแบบนี้อลูมิเนียม หนานะครับผม ตัวนี้พับขึ้นได้ นะครับแนบกับตัวเก้าอี้นะครับจะได้ไม่เกะกะเวลาเราลุกนะครับหรือเราจะเอาเท้าเหยียบกับดินนะครับก็พับตัว ขาพักที่พักเท้าตรงนี้เก็บไว้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผมเพราะว่าถ้ามองว่าถ้าเราซื้อครบชุดนะครับบวกจาก ราคาเก้าอี้แล้วนะครับอยากได้ตัวนี้เพิ่มนะครับก็สั่งทางร้านนะครับทางร้านก็จะ ใส่เข้าไปในกระเป๋าเลยไม่มีค่า ใช้จ่ายเพิ่มนะครับแต่ถ้าซื้อแยกเมื่อไหร่ก็อาจจะต้องคิดค่าใช้จ่ายในในการจัดส่งเพิ่มนะครับก็ไม่น่าแพงนะครับค่า อี เอ็ม เอส ก็ประมาณไม่ถึงร้อยครับผมอ่าตัวนี้นะครับ ทีนี้จะมีตัว อ่าตัวนี้ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับเป็นที่วางขวดน้ำนะครับแต่ถ้าเป็นแก้วเยติอะไรอย่างนี้ก็คือจะยังไม่มีรุ่นนั้นนะครับเดี๋ยวทางร้านจะลองสอหามานำเสนอต่อไปนะครับผมตัวด้านล่างจะเป็นพลาสติกนะครับพับได้ นะตัวนี้ก็พับได้นะครับนี่ครับ พับแล้ว ใส่ขวดน้ำด้านข้างนะครับผม สำหรับคนที่รักสบายนะครับก็หาติดไว้สักอันนึงนะครับผม นะทีนี้จะมีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ออปชั่นเสริม แกดเจิต ที่ ใส่เพิ่มเข้ามานะครับ ตัวนี้ราคาสามร้อยบาทนะครับเป็นที่พักแขน นะครับขายเป็นคู่นะครับไม่ไม่ได้ขายแยกข้างใดข้างหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ชอบเมื่อยนะครับ นะครับวัดวัดมากแล้วนะครับไม่อยากกอดอกนานๆอะไรเงี้ยก็พักแขนอย่างนี้ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ ความเหมาะสมหรือคนที่ชอบเลยนะครับซื้อ นะวัสดุจะเป็นอลูมิเนียมครับอลูมิเนียมเลย สองข้าง ครับตัวนี้จะไม่ได้แถมในชุดเก้าอี้นะครับแต่ถ้าซื้อเพิ่มเป็นเซ็ตซื้อทั้งขาเหยียบซื้อทั้งที่พักแขนที่เสียบ ที่วางน้ำนะครับ ก็ น่าจะรวมเข้าไปใน ตัวเก้าอี้ได้ที่เป็นกระเป๋านะครับจะได้ซื้อครั้งเดียวเลยนะครับ ลองดูแล้วกันนะเบ็ดเสร็จหมดแล้วครับผมคันเบ็ดไม่ได้แถมนะครับเพราะว่าส่งไปลำบากครับผม ตัวนี้จะเป็นคันเฉพาะเลย ยืดไม่ได้หดไม่ได้นะครับ อันนี้หมุนได้นะครับ หมุนได้พับขึ้นได้นะครับเวลาจะลุก นี่เลยนะครับส่วน ถ้าใครมาเดินชนเก้าอี้เรานะครับมันจะไม่ล้มนะครับมันจะไม่พับนะครับ นี่ครับ จะไม่พับนะแต่ถ้าเมื่อไหร่จะพับเก้าอี้ก็ให้ดึงตรงนี้ นี่ครับมันจะช่วยเซฟนะในเรื่องของการที่เรา นะครับชนเก้าอี้ตัวเองอะไรเงี้ยมันจะไม่พับ นี่ครับ นี่ครับดันได้เลย อ่าเอายกกลายเป็นยกไปเลยนะครับ ที่เสียบลมจะอยู่ด้าน ด้านหลังนะครับเดี๋ยวพาไปดูนี่ที่เสียบลมจะอยู่ฝั่งนี้ นี่ครับ นะแล้วแต่เราว่าถ้าองศาแสงแดดมันเปลี่ยนนะครับอยากเอามายึดฝั่งนี้ก็ยึดแก้ไขได้นะครับ โดยการถอด นะครับถอดตัวนี้เนี่ย หมุนตัวนี้แหละ ย้ายไปได้นะครับผม หายากนะครับ ราคานี้ <laughs> ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับผม รวมส่งแล้วพันนิดๆนะครับ ไม่ถึงพัน ไม่ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ด้วยซ้ำนะครับผม คุ้มแน่นอนนะครับ ส่วนออปชันก็ตัดสินใจเอาเองนะครับ เพราะว่า มันเป็นอุปกรณ์ที่ แล้วแต่ละคนจะชอบนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นที่เป็นเก้าอี้มากับชุดพร้อมใช้งานเนี่ย ผมว่าเพียบพร้อมแล้วนะครับ ใช้งานได้ดีแล้วนะครับ รับน้ำหนักก็ เดี๋ยวผมขึ้นตัวเลขให้แล้วกันว่าเคลมได้ที่เท่าไหร่นะครับ แต่คุณเกมนั่งเมื่อกี้คุณเกมประมาณ แปดสิบ กิโลนั่งนั่งได้สบาย นะครับ ผมประมาณ หกสิบห้า หกสิบหก นะครับ
โอ้ยร้อยร้อยร้อยได้ครับ
ฮะ หมายถึง
ร้อยได้ใช่เพราะว่าแม่เมื่อเช้านั่งอยู่ครับแม่ร้อยสิบครับนั่งได้ครับ
อืม โอเคนะครับ นี่ครับผม คุณเกมเคลมแล้วครับผม เท่าไหร่ดีครับ
เอ่อ
ประมาณ
หมายถึงน้ำหนักใช่ไหม
น้ำหนัก
ผมเต็มที่เลยร้อยหนึ่งเต็มที่เลยแต่แม่ร้อยสิบ
อ่า โอเค
แต่แต่แต่ลองนั่งกันแล้ว
นั่งได้นั่งได้นะครับ นี่เลยครับ
ตอนนี้ชั้นล่างยังจัดของไม่เต็มที่ครับพอดี
นี่ นี่ครับเพิ่มเติมนะครับ ร่ม โอ้โห อ่า ตอนนี้คุณเกมก็จัดร้านเพิ่มเติมนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้เออเริ่มเริ่มเริ่มแบบว่างแล้วเพราะปกติจะขายออนไลน์แพ็คส่งด้วยไงแล้วตอนนี้ช่วงนี้มันจะมีแบบช่วงที่มีเราเงียบกับลูกค้าก็ไม่ค่อยสั่งใช่ไหมเราก็ว่างจัดชั้นหนึ่งให้เป็นร้านลูกค้าปลีกไปเลยครับ
อืม อ่า ใช่ โอเคนะครับ
ปกติจะขายส่งจะไม่มีเวลามาดูข้างล่างเงี้ยครับ
ใช่ แล้วของก็จะมาเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับ
ใช่เราจะมาทุกอาทิตย์เลยครับของใหม่ถ้าเป็นลูกค้าเราเนี่ยที่มาช็อปบ่อยๆเขาจะรู้ครับเขาจะแวะมาทุกวันจันทร์เพราะว่าของมันจะเข้ามาทุกวันเสาร์
ใช่ อืม
ของจะมาใหม่ทั้งหมดครับ
อืม ครับผม โอเค ราคานี้นะครับ
ราคานี้ถูกมากครับ
ตัดสินใจใช่ครับ ถูกมากนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครมาว่าหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเราก็ตัดสินใจแล้วเนาะว่าเราจะขายราคานี้นะครับ
ใช่เราขายราคานี้ครับ
ให้ให้ได้ใช้นะครับ แล้วก็บอกก่อนว่าของมีไม่เยอะนะครับของมีไม่เยอะเลยนะ
ใช่ไม่เยอะเลย
ของเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ แต่ว่าถ้า บอกก่อนว่าถ้าความต้องการมีเยอะนะครับ ในราคานี้แหละ หรือถ้าเพิ่มก็คงเพิ่มไม่เยอะ
ใช่เพิ่มเพิ่มเพิ่มมาเยอะ
ไม่เกินพันนะ ประมาณนี้อ่ะ
อ่ะเต็มเต็มที่เลย
ใช่ไม่อ่ะทีนี้เพิ่มเติมให้ในคลิปนะครับผมว่าวัสดุเมื่อกี้ผมก็ตกใจเหมือนกันนะ คือตัวนี้มันเป็นสังกะสีนะครับ มันจะติด อันนี้คือแม่เหล็กนะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน อ่านี่ครับ เป็นแม่เหล็กนะครับ ทีนี้ เรามาเทสกับพวกอ่าที่เป็นสแตนเลสกับอลูมิเนียม คืออลูมิเนียมผมรู้แล้วว่าแม่เหล็กเนี่ยมันไม่ดูดแน่นอนนะครับ พวกอลูมิเนียม นะครับ มันไม่ดูด เพราะฉะนั้นสแตนเลสก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า แม่เหล็กไม่ดูดนะครับผม ไม่ดูดนะ นี่ครับผม นะ ส่วนใหญ่อ่าแต่ถ้าเป็นหมุด อันนี้ก็จะเป็นอ่าหมุดที่เป็น เหล็กชุบ ซิงค์นะครับ ก็คือสังกะสีนั่นเองนะ เนี่ยพวกที่พักขานะครับ พวกนี้จะเป็นสเตนเลสหมดเลยนะฮะยกเว้นหมุดครับ หมุดจะเป็นสังกะสี นะแล้วก็เราก็เป็นสเตนเลสนะครับผม นี่ครับผมแม่เหล็กไม่ติดนะ <laughs> ไม่ใช่พลาสติกนะครับผมมันเป็นสเตนเลสนะครับ โอ้ยอยากวัด อยากวัดปลาแล้วครับผม อ๋อพนักอิงมันจะ มันจะบิด นะครับบิดเอียงไปกับหลังเรานะเวลาเราไอ้นี้
มันตามเหมือนสรีระที่เรานั่งเนาะ
ใช่ เหมือนเอียงองศาตามตามที่เรานั่งครับเรานั่งหลังตรงหลังชิดมันก็จะ
เหมือน
ประคองไว้ โอ้ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับเก้าอี้ชิงหลิวนะครับ รุ่นรุ่นไม่รู้ครับผมแต่ราคาถูกมาก บอกเลย <laughs> ถูกมาก โอเคนะส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับส่วนน้ำหนักผมขึ้นให้แล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนะครับขึ้น ขึ้นให้ พนักพิงนะครับใครอยากซื้อครบชุดนะครับถ้าล่มนะจะจะซื้อพร้อมก็น่าจะส่งแยกนะครับผม <laughs> แต่ว่าพวกพนักพิงที่เสียบน้ำแล้วก็ ที่พักขานะครับสามารถส่งไปพร้อมกระเป๋าได้เลยนะครับผมว่าน้ำหนักไม่เกินนะครับค่าส่งก็น่าจะอยู่ที่สองร้อยจบนะครับผมเบ็ดเสร็จแล้ว โอ้โหพันนิดๆเองนะครับผม ซื้อเถอะครับผมป่า จัดไปครับผม หายโควิดแล้วไป วัดทีๆกันครับผม <laughs>